บายบาย
บอร์ดเกมศิลปะสุดป่วนฉบับแกลเลอรี่ เกมนี้เราจะชวนทุกคนมาสังเกตงานอาร์ตที่โด่งดังและมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ ผ่านการเล่นเกม ก่อนอื่นเราจะต้องเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อว่า Art Frenzy Gallery Edition เลือกอันที่มีวงเล็บ TH ภาษาไทยนะ เกมนี้เราจะใช้แอปพลิเคชัน run ทั้งหมด โดยในแต่ละตาตัวเกมเขาก็จะสุ่มโจทย์มาให้ หน้าที่ของเราก็คือหาภาพภาพนั้นให้เจอ จากนั้นก็คลิกดูเฉลยว่าเราตอบถูกหรือเปล่า เข้าแอปพลิเคชันมาก่อนอื่นเขาก็จะให้เลือกจำนวนผู้เล่น จากนั้นเราก็จะเลือกโหมดการเล่นกัน มีทั้งแบบสู้สุดใจ โหมดธรรมดา และโหมดเอาตัวรอดอะขอลองเลือกโหมดธรรมดาไปก่อนแล้วกัน จากนั้นเขาก็จะให้เราเลือกความยาวของเกม มีทั้งแบบเต็มแบบกลางและแบบสั้น ต่อมาเราก็จะเลือกลักษณะของคำใบ้บอกเลยมีให้เลือกเยอะมากอะขอเลือกแบบธรรมดาไปก่อน ระดับความยากก็จะมีให้เลือกทั้งแบบง่าย ธรรมดา ยาก แล้วก็ผสม เลือกแบบธรรมดาละกัน เกมนี้ทุกคนสามารถเลือกเปิดโหมดโบนัส และตั้งจำกัดเวลาได้ด้วยถ้าต้องการ มีตั้งค่าการ์ดที่ผิดได้ด้วยแต่ขอข้ามไปก่อนละกัน จากนั้นผู้เล่นแต่ละคนก็จะเลือกตัวละคร อันนี้หน้าสรุปทั้งหมดที่เราตั้งค่าไว้ ก่อนเริ่มเกมเขาก็จะบอกให้เราเปิดการ์ดทั้งหมดหงายขึ้นบนโต๊ะ แล้วก็เอาตัวแอปพลิเคชันนี้วางในจุดที่ทุกคนมองเห็นได้ ทันทีที่คำใบ้ปรากฏให้เราหาการ์ดที่ถูกต้องให้ได้เร็วที่สุด พอหยิบการ์ดมาได้แล้วก็ให้กดเลือกตัวละครของตัวเอง ตรวจสอบว่าคำตอบของตัวเองถูกหรือผิด แล้วก็คลิกตามนั้น ผู้เล่นที่มีคะแนนสูงที่สุดจะเป็นผู้ชนะ ถ้าพร้อมแล้วก็มาลองเล่นกัน และนี่ก็คือคำใบ้ที่ได้ ให้เราลองหาดูว่ามันคือส่วนหนึ่งของภาพไหน พี่เดกิเขาคิดว่าน่าจะเป็นภาพนี้ จากนั้นคนที่หาภาพได้ก็กดที่รูปตัวละครของตัวเอง ตัวแอปเขาก็จะเฉลยคำตอบให้ ถ้าตอบถูกก็ให้ติ๊กเครื่องหมายถูก ถ้าไม่แน่ใจว่ามันถูกได้ยังไงเนี่ย เราสามารถแตะเครื่องหมายคำถามเพื่อดูเฉลยได้ เขามีบอกเวลาด้วยนะว่าเราใช้เวลาทั้งหมดกี่วิกว่าจะหาได้ ขออนุญาต speed up ไปจนตอนจบเกม เขาก็จะมีประกาศผู้ชนะสำหรับคนที่สงสัยว่าถ้าเราตอบผิดแล้วมันจะเป็นยังไง ก็คือเราจะได้-1คะแนนนะทุกคน
สีแดงเลย
ต่อไปเป็นตัวอย่างของคำใบ้ที่เป็นโหมดโมเสกก็จะมาในลักษณะแบบนี้
โมเสกเหรอ งี้เงี้ย นี่
ส่วนโหมดคำใบ้แบบเลือนลาง อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ภาพค่อยๆชัดขึ้น ต่อไปเป็นแบบวูบวาบ ก็จะมาเป็นลักษณะวูบวาบแบบนี้เลยค่ะ ข้างในหน้าจอนี้ก็คือเห็นเงาสะท้อนพี่เดกิไปด้วย พี่เดกิเขาตอบว่าเป็นรูปนี้ ตอบถูกซะด้วย
เฮ้ย อันนี้หรือเปล่า No
ต่อไปเดี๋ยวจะให้ลองดูโหมดเสียง
ตั้งแต่ชายชุดดำสวมใส่ผ้าคาดเฉียงสีแดง กัปตันฟรานแฟนนิ่ง
เดี๋ยวลองโหมดที่ยังไม่เคยเล่นแล้วกันนะอุ้ย random แล้วกันจะได้แบบมีหลาย ๆ อันโผล่มา อันนี้หรือเปล่า ใช่ มีประวัติให้ด้วยนะด้านหลัง ถ้าอยากอ่านเกมความรู้ และดันเล่นโหมดภาษาอังกฤษ
Outstretched and joined while surrounded by opulence. The artist's use of
No โบ อะไรอะซีซาน
แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่รู้ โค้ด1895 มีถ้วย No.